หัวหน้าครับ จ่ายเงินให้ผมหน่อยนะครับ ผมจะพาลูกไปหาหมอ ผมจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆครับ
มาบอกอะไรตอนนี้ไม่มีให้หรอก
หัวหน้าครับ จ่ายเงินให้ผมเถอะนะครับ ผมขอร้องแล้วครับหัวหน้า
มีเรื่องอะไรกันคะ
ขอร้องนะครับ
เปล่าค่ะเจ้านาย เติ้ลเขาแค่มาขอขึ้นเงินเดือนนะคะ
ฉันไม่ได้คุยกับคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเติ้ล ผมเป็นพนักงานใหม่ ผมมาหาหัวหน้าเพื่อที่จะขอเงินเดือน แต่หัวหน้าเขาไม่ยอมเอาเงินให้ผมครับ
อืม งั้นคุณเข้าไปคุยกับฉันในออฟฟิศ คุณช่วยเล่าให้ฉันฟังหน่อยค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ผมมาทำงานที่นี่สามเดือน ผมยังไม่ได้เงินเดือนเลยสักบาทครับ หัวหน้าบอกว่าจะรอจ่ายตอนผมผ่านโปรทีเดียว ตอนนี้ผมผ่านโปรแล้ว ผมยังไม่ได้เงินเลยครับ ผมแจ้งเขาไปหลายรอบแล้ว แต่เขาก็หาข้ออ้างบ่ายเบี่ยงผมตลอดเลย
คุณได้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่คะ
เก้าพันครับ หัวหน้าครับ หัวหน้าช่วยผมหน่อยนะครับ ผมไม่มีเงินรักษาลูกแล้ว ผมจนปัญญาแล้วจริงๆครับ
งั้นคุณรอแป๊บหนึ่ง ฉันขอคุยโทรศัพท์ก่อน สวัสดีค่ะคุณบุตร ฉันมีเรื่องอยากจะถามนะคะ ตอนนี้เรื่องเงินเดือนพนักงานของเราไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ อ๋อ จ่ายครบทุกคนแล้วใช่ไหมคะ ไม่มียอดค้างใช่ไหมคะ เปล่าค่ะ ไม่มีอะไร ขอบคุณมากนะคะ คุณแอม เรียกคุณกิ๊กให้หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจ้านายเรียกฉันมามีอะไรเหรอคะ
พนักงานคนนี้เขาผ่านโปรแล้วใช่ไหมคะ
ผ่านแล้วค่ะ
แล้วเขาติดปัญหาอะไรเหรอคะ ทำไมเขาถึงไม่ได้เงินเดือน
อ๋อ เรื่องนี้นี่เอง น่าจะเกิดความผิดพลาดของฝ่ายบุคคลค่ะ ตอนนี้ฉันกำลังประสานงานให้อยู่ค่ะเจ้านาย
เดี๋ยวนี้คุณกล้าโกหกฉันเหรอ ฉันเพิ่งคุยกับคุณบุตรเมื่อกี้ เขาบอกว่าเขาจ่ายให้หมดทุกคนแล้วนะคะ คุณทำงานกับฉันมากี่ปี ฉันเคยเอาเปรียบคุณไหมคะ
เจ้านายฟังฉันก่อนนะคะ
คุณจะโกหกอะไรอีก คุณรู้ไหม นี่เป็นเงินที่เขาแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย เขามาทำงานกับเรา ก็เพื่อหวังเอาเงินไปดูแลครอบครัว แต่ดูที่คุณทำสิ ฉันให้เวลาคุณแค่หนึ่งชั่วโมง คุณรีบไปหาเงินมาคืนเขาให้ได้ เชิญค่ะ
ได้ค่ะ
คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวเขาจะเอาเงินมาจ่ายให้คุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณเจ้านายมากเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ
นี่ค่ะ เงินทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ
ฉันเพิ่มให้คุณสองหมื่นนะคะ
เงินอะไรเหรอครับ
เงินนี้ถือเป็นคำขอโทษจากฉันที่ฉันดูแลลูกน้องไม่ดีพอ ตอนนี้คุณก็ต้องการใช้เงิน คุณรับไว้เถอะนะคะ
ขอบคุณนะครับ ผมขอบคุณเจ้านายจริงๆครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้ลูกหายเร็วๆนะ
ขอบคุณนะครับ
เจ้านายคะ ฉันทำงานกับเจ้านายมาตั้งหลายปี เจ้านายให้โอกาสฉันอีกสักครั้งได้ไหมคะ
คุณจำไว้เลยนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเอาเปรียบลูกน้อง นั่นก็หมายความว่าคุณประจานตัวคุณเอง ว่าคุณไร้ความสามารถ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ทางบริษัทของเราไม่มีนโยบายจ้างคนขี้โกงมาทำงานค่ะ ฉันไล่คุณออก